ผมจำได้คืนนั้นอากาศข้างนอกเงียบกริบ มีแค่เสียงลมหวีดหวิวเบาๆ ผมกำลังจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างตั้งใจ คลิปวิดีโอผีป่าช้ากลางดึกที่มียอดวิวนับล้านกำลังเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนต่างพูดถึงความน่ากลัวสมจริงของมัน แต่ผมกลับรู้สึกบางอย่างทะแม่งทะแม่ง ผมไม่เชื่ออะไรง่ายๆ และยิ่งเห็นคนตื่นตระหนกกันมากเท่าไหร่ ผมยิ่งอยากจะหาคำตอบว่ามันจริงหรือแค่กลลวง ภาพในคลิปคือเงาร่างประหลาดที่ยืนนิ่งอยู่หน้าหลุมศพเก่า ตัวกล้องสั่นไหวอย่างรุนแรง ราวกับคนที่ถ่ายกำลังหวาดกลัวสุดขีด แล้วจู่ๆ เงาร่างนั้นก็หายวับไปพร้อมกับเสียงรบกวนในภาพ ผมหยิบหูฟังมาใส่เพื่อฟังเสียงลมหายใจแปลกๆ ที่อ้างเป็นเสียงผีชัดๆ ผมเลื่อนไทม์ไลน์ไปทีละเฟรม สังเกตแสงและเงาอย่างละเอียด ผมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ผมซูมเข้าที่มุมหนึ่งของภาพ ตรงพื้นดินที่ดูเหมือนจะสะท้อนบางอย่างแวบๆ มันเป็นเพียงแสงจันทร์หรืออะไรกันแน่ ผมใช้โปรแกรมปรับความสว่างและคอนทราสต์จนสุด แล้วก็เจอเงาสะท้อนจางๆ บนผิวดินเปียกน้ำ มันไม่ใช่แสงจันทร์ ไม่ใช่ต้นไม้ แต่เป็นขาสองข้างพร้อมกับขาตั้งกล้องขนาดเล็ก ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะ นี้มันกลโกงชัดๆ ผมรีบเลื่อนดูคลิปอื่นๆ ที่คนในช่องเดียวกันเคยลง ดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจออีกคลิปที่ถ่ายในป่าทึบ แต่มีเงาประหลาดสะท้อนจากเลนส์กล้องตัวเอง ผมยิ้มเยาะกับความพยายามอันแสนตื้นเขินของพวกเขา ผมรู้สึกภูมิใจที่สามารถเปิดโปงความจริงนี้ได้ แต่ทันใดนั้นเอง แสงไฟในห้องของผมก็กระพริบถี่ๆ ราวกับกำลังจะดับ ผมหันไปมองรอบตัวด้วยความแปลกใจ ลมเย็นเยือกพัดผ่านต้นคอ ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ผมพยายามจะหันกลับไปสนใจหน้าจออีกครั้ง แต่ภาพสะท้อนจากหน้าต่างข้างหลังผม กลับไม่ใช่แค่ความมืดของยามค่ำคืน มันมีเงาดำทะมึนกำลังยืนจ้องมองอยู่จากข้างนอก ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อน และสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดคือ เงาในหน้าต่างนั้นมีรูปร่างคล้ายกับเงาประหลาดในคลิปวิดีโอที่ผมเพิ่งจะเปิดโปงไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อน มันยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทลงในพริบตา ผมไม่แน่ใจว่าใครกำลังโดนหลอกกันแน่ คลิปผีปลอมเหล่านั้น หรือตัวผมเองที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง